สวัสดีครับทุกคนเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นเป็น Roma กลางนะแต่ไม่ได้กลางก็เลยเปลี่ยนไปเล่น support ผมก็เปิดตัวก่อนเลยนะเป็นอะไรนะ Roma กลางอ่ะแต่เขาไม่ให้ผมเล่นอ่ะไอผมก็เลยเดี๋ยวลองไปดูในเกมกันเลยดีกว่า อันนี้คือผมไม่ได้ตอบเขานะครับด้วยความที่ว่าเราเรียนอยู่ผมไม่ได้สังเกตเห็น โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเป็น Roma support อันนี้ผมก็ตอดไปนะครับจะไม่ให้เขาตอดมากกว่านี้ครับผมก็เจ็บเหมือนกัน อันนี้คือไอ้วันเดอร์มันก็ผมไม่มี skill 2นะครับก็เลยตอดเขาไม่ได้โดนเขาใส่มายับเลย ผมก็จะเป็นต้อง flicker นะครับเพราะไม่งั้นนี่ตายจริงแน่ อันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเลยดีกว่า อันนี้ผมก็กลับบ้านแล้วนะครับแต่มาเติมทีหลังไม่ทันด้วยความที่เมื่อกี้ผมเลือดน้อยครับผมก็เลย ไปเติมเพื่อนช้าไปหน่อยนึงแต่ก็โชคดีผมไปชุดหนึ่งแล้วไอ้ตันที mage เขาตายเลย สรุปก็ถือว่าดีอยู่นะครับเพราะผมเก็บเขาได้ตัวหนึ่งด้วยแต่ก็โชคร้ายหน่อยเขาได้ first blood ไปแล้ว โอเคเราไอ้แมกเกงก้านี่ต้นเกมโหดมากแล้วก็ผมก็ต้นเกมโหดมากเรา บอกเลยว่าต้นเกมเราชนะยับแต่ถ้ายื้อนานก็แย่เหมือนกันนะ เอ๊แทงว่าวทีนึงด้วย <laughs> ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมกะว่าจะ flick แล้วไอ้ dash skill หนึ่งแล้วก็ปาดด้วย2เลยแต่มันไม่โดน โอเคเราไปดักพุ่งหน่อยดีกว่า คือดูช็อตนี้นะต้องบอกว่าแรงมากดูดิวันเดอร์มีกลับแน่นอนอ่ะ1 วิกว่าๆแต่อันนี้คือคีล่าเขาจะไม่โดนเขาไม่ใช่ใส่2-1นะครับอันนี้เขาใส่1-2มันก็เลย แปลกๆนิดนึง ผมก็ต้องถอยมาก่อนนะครับด้วยความที่ว่าผมอยู่คนเดียวได้ผมก็ไม่กล้าเหมือนกันนะเพราะแค่นี้เขาก็มาเหมือนกัน รอ เอ้ยตามไปทีนึง ไอ้อะไรนะนี่รถกอดเจ็บอยู่นะดูดิผมโดนไปเยอะเลยเหมือนกัน ผมน่าจะเป็นต้องกลับก่อนแล้วมั้งเอ้ยยังไม่กลับดีกว่าเพราะเราจะได้เวล4แล้วได้เวล4เราก็ต่อท้ายเขาได้เหมือนกันแต่ถ้าเราโดนก่อนก็แย่นะ เอ้ย ไม่ได้นะ ปั๊บเอ้ยเขาไม่ skill มา มันไกลเนาะ เดี๋ยวไปเติมทาชิหน่อยดีกว่าเฮ้ยวันเดอร์ชิละ วันเดอร์เอ้ยเขาตีด้วย น่าจะรอดเหมือนกัน เมื่อกี้เขายังไม่มีนะเขาเพิ่งได้เหมือนกัน skill ultimate เนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนแล้วกันไม่งั้นก็มาตีเร็วเดี๋ยวมันจะน่าจะไม่ได้ตังค์ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเลยนะครับเพราะไม่งั้นนี่เรา โดนเขาใส่มาเป็นชุดนี่เราก็ตายเหมือนกันนะเลือดไม่เต็มเลือดไม่ครึ่งหลอดด้วยซ้ำ อันนี้คือว่าผมก็กลับบ้านมาแล้วนะครับผมกะว่าจะไปปิดให้เพื่อนนะครับแต่ไม่ได้เพราะไอ้วันเดอร์มามันเห็นก่อนแล้วผม skill หนึ่งแล้วไม่ข้ามด้วยก็เลยโดน 4-1 ตายเลย หลังจากที่ผมเกิดใหม่มานะครับด้วยความที่ไอ้ยีน่าโดนทาชิโซโล่ไปนะครับผมก็เลยคิดว่าทาชิเขาก็น่าจะว้าเหมือนกันนะครับดูทุกคนดูช็อตนี้เขาอาจจะร้องโปก็ได้ <laughs> ไม่น่าร้องหรอก ผมคิดว่าเขาน่าจะโปเอ้ยไม่ใช่ น่าจะดักพุ่งอยู่มันก็เลยไปแล้วก็โดนแทงโดน โอเค <laughs> โดนพลังแฝงฆ่าตาย แต่เขาบอกว่าไอ้นี่โปไอ้นี่มันโปมันเห็นได้ไงเนี่ย อันนี้คือผมคาดเดาไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเกมนี้ออกเป็น อะไรนะลองกินุส ก็ดีนะต้นเกมเราก็ทำได้แย่เหมือนกัน <laughs> ผมได้ kill คนเดียวสองตัวอ่ะสวยย้อนได้ละ ดูดิผมยืนนิ่งเพราะด้วยความที่ครูเขา <laughs> บ่นว่า เดี๋ยวนักเรียนอย่าเพิ่งเล่นประมาณเนี้ยแต่ก็ ครูเขาไม่ได้อันนั้นด้วยไงเขาไม่ได้ จริงจังมากผมก็เลยเล่นต่อแป๊บนึงไม่เป็นไรแล้วมั้ง แล้วหลังจากนั้นผมก็เล่นจนจบเกมเลย คือครูเขาไม่อยู่นะครับครูเขาก็สั่งงานแล้วก็ครูเขาก็ไป ผมก็รอใส่ skill เอ้าเอ้ยนึกว่าเขาจะกลับเขาสวนมาเฉย ก็ใส่ชุดหนึ่งนะตอนแรกผมก็คิดว่าแกงก้าจะตายแล้วแหละโชคดีเขามี flicker ไปเขาเลยไม่ตายทาชิเอ้ย เขากลัวถ้าเขาไม่กลัวนี่ก็อาจจะตายได้นะเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นต้องกลับได้แล้วเนาะเรียนโลได้ด้วยเอ้ย carry เขาเห็นผมละ เดี๋ยวยีน่าเอ้ย มาดิโอ้โหยีน่าเข้าหลังให้ เสียใจด้วยพ่อหนุ่มเขา damage แรงจัดเลยผม skill หมดแล้วด้วยอะ skill รีละ รอแทงทีนึง ไม่ได้ยีน่าเนี่ยเขาลึกไป เฮ้ยวันเดอร์ใจเย็นเอ้ยโดนชุดหนึ่งเหมือนกันมาดิ แรงเหมือนกันนั่นเนี่ยแจกจังโอ้โห แจกจังใครเนี่ยโอ้โหว่าได้ไงยีน่า 05 โอ้ยจะตายจะตาย ไม่น่ากันได้นะ ผมก็กะจะกันแต่ไม่เอาดีกว่าอย่างนั้นก็ตายถ้าผมเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะเสียแค่ป้อมเราจะไม่ตายด้วยดีกว่า แต่นี่คือผมห้าวไปแล้วไอ้วันเดอร์มันใส่ <laughs> ไม่น่าเลย ช่างก็เดี๋ยวรอเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก่อนยีน่าต้องได้แล้วสักตัวสวยโอ้โหทำไมไม่ให้ วันเดอร์ดึงโดนนะ <laughs> น่าจะกลัวเหมือนกันมั้ง อันนี้เขาตามก็ไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเกิดแล้วกัน โอเคครับผมก็เกิดมาละ เดี๋ยวเราไปเติมเพื่อนหน่อยดีกว่า เราไป support ผมไม่รู้เหมือนกันผมเล่น support อีกแบบนึงเขาก็เล่นอีกแบบนึงนะครับ ป่าตัวนี้แรงนะเนี่ยเอ้า ตาย <laughs> แอทริกแบกมากเลยนะถ้าจะไม่ผิดแบบนี้เนี่ยเอ้ยเกมนี้เนี่ย เอ้ย skill จะเข้าไม่ได้เพราะไม่มีหินด้วยไม่คิดผมก็ไม่คิดว่าเขาจะดัก ก็กะว่าจะเช็คแหละ โอเคได้ลองกินนุ่นมาละ อยากจะออกเป็นโอมิอาร์มอยู่นะแต่มันไม่ได้เรียวมาแบบนี้มันต้อง เป็น ไอ้อะไรนะฟอสเขต อันนี้เราก็ไป gank เลนล่างนะไอ เราก็โดนได้เหมือนกัน ดูดิ ป่าเราต้องบอกว่ารับ damage ไม่ไหว ดูดิ carry เขาใส่มายับเลยผมแทงวืดไปทีนึงด้วยนึกว่าวันเดอร์จะตาม ไม่ได้อ่ะเขา มาดีเหลือเกิน ถอยก่อนแล้วกัน carry เขายิงแรงซะด้วยตอนนี้เนี่ยโอ้ carry ออกของแปลกแฮะ ดาบสีฟ้าแล้วก็ มุลาเลยเหรอ ก็ใส่ชุดหนึ่งได้แค่นี้แหละแล้วก็ เขาแรงมากเลยยิงมาทีตายเลย ไม่กล้าบอกได้แค่นี้ก็เอาแค่นั้นแต่ก็ได้ carry เขาเหมือนกันนะจริงได้ carry เขาเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเกิดดีกว่าเดี๋ยวรอนี้นานไปหน่อย โอเคผมก็เกิดมาแล้วนะครับยอนใจเย็นยอนโดนได้บ้านเลยนะทาชิก็เกินไปดูดิเขาปาด true damage ทียอนมีร้องไห้บอกเลย ยอนบอกในบ้านได้เหรอ ผมก็เลยคิดว่าจะไปเอาเขาอยู่นะครับแต่ skill หนึ่งไม่ข้ามเลยแล้วก็อันนี้มันจะ slow ผมไว้ด้วย ผมก็คิดว่าตามไม่ทันแล้วล่ะ ก็กะว่า skill หนึ่งสองครั้งแล้ว flicker นะครับแต่ผมว่าไม่ทันละ ก็เลยไม่เอายอนบอกขอโทษขอโทษผมก็โทษเหมือนกัน skill ไม่โดน โอเค ผมซีฟอสเก็บแล้วกันแต่ช็อตนี้บอกว่าเท่มากเลยนะอันนี้เขาจะ ulti ด้วยแล้วผมไป stun โดนโป๊กโอ้โหแรงจัดตายหมดเลยสรุป ผมก็ได้หมดเลย2ตัว แต่ mage ตัวนี้มันอะไรกันนักหนา slow <laughs> มัน slow อะไรแปลกๆก็ไม่รู้ ตีเร็วด้วยนะประเด็นอ่ะเขาปรับใหม่มา เดี๋ยวเรากลับก่อนหน่อยแล้วกัน แล้วนี้ก็คือหลังจากที่กลับบ้านมานะครับ อันนี้ดิตอดโอ้โหผม skill มันไม่ข้ามเฉย โอเคช่างเถอะ ขายหน่อยแล้วกันโอเคได้ ฟอสเขตมาแล้ว ต้องบอกว่า slow นี่ถือว่าดีมากเลยนะอันนี้ผมจะออกเป็นทอยนะครับเพราะ mage ฝั่งเขามี2นี่เดี๋ยวคีล่ามัน burst ทีแรงมากเลย อันนี้ผมก็เอ้ยไม่ถึงนะ ทาชิ <laughs> คือมองไม่เห็นในพุ่งนะ ถ้าเมื่อกี้แบบเล็งแบบลากก็ได้ละผมเสียไปกดไอ้ auto ด้วย เขาก็เสีย skill เหมือนกันนะ ก็แย่เหมือนกันตอนนี้เนี่ยเพราะสกอร์นี่ห่างกันมากเลย12-20 จะบอกว่าเกมนี้เกิดจะแพ้ซะแล้ว เอ้ยอย่า spoil ดิเอ้ยยังไงก็ชนะเนาะถ้าแพ้ใครจะไปลงเรา <laughs> ใช่ปะ ขอโทษที่เมื่อกี้มีเสียงรบกวนนะครับโอ้โหเพื่อนมันเล่นกันแล้วเสียงดังจัดเลย <laughs> มันก็เล่นกันซะดังเกิน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว มาขำในจังหวะแล้วก็ใหม่ลูก โอ้ย เอ้ยมีโดน slow ให้แล้วโอ้โหแรงด้วยจะบอกว่าสับทีมีหะมีเจ็บไม่หายแต่เจ็บ ทาชิบอกเลยว่าแรงเอ้ยเอ้ย เมื่อกี้เขาป่าโดนไม่โดนผมแฮะ เดี๋ยวรอหน่อยรอเนี่ยรอเพื่อนเพื่อนรอ skill หน่อยโอ้มันก็ได้บ้านเลยเนาะใจเย็นพ่อหนุ่ม เอาผม skill ไม่ค่อยโดนอ่ะมัน lag ๆทุกคนจะเห็นปะมัน lag ๆแล้วผมไม่มีความมั่นใจเลย นะจริงๆอันนี้จริงแล้วดูดิมันปาดมาทีผมเกือบตายเลยแต่ก็โชคดีไม่ตายก็แบบว่า กูตายได้นะเนี่ยแต่ก็ไม่ตาย <laughs> กลับบ้านเลยกันวัดหน้าบ้านอันนี้มันเร็วกว่านะ เร็วกว่าเฉยงงกับเกม RoV เหมือนกัน และนี่ก็คือหลังกลับบ้านนะครับเราก็มา save ให้เพื่อนไม่ทันแฮะ อันนี้ผมก็เอาในบ้านเลยเอ้ยผมได้ด้วยมาบอกแล้วแรงได้แค่นั้นแรงบอกเลยวันเดอร์มาคนเดียวไม่สวยเลยไม่ดีเลยนะ อ๋อตายเนื้อแต่ไม่ตายแล้วเนี่ยโชคดีมีพิษของอะไรนะไอ้ แมกกังก้า โอเคเดี๋ยวเรา รอ skill เข้าไปก่อนอีกทีนึง เอ้ยไม่ได้เขาตีก่อนไม่งั้นนี่โดน damage ไปเต็มๆให้เพิ่มผม skill ว่าบ่อยมากมันไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะดูดิมัน lag ๆไงไม่รู้แต่ก็ช่างเถอะผมก็ปรับตัวทันเหมือนกันเพราะด้วยความที่ว่าไอ้ถ้าอัดคลิปมันจะ lag ๆประมาณนี้แหละเออช่างโอ้โหมีกระตุกแต่ก็ช่างเหอะแล้วก็ได้ kill แล้ว โอเค ตีบ้านได้อยู่มั้ง ย้อนบอกซอยยิบ <laughs> เอ้ยไม่ครับเอ้ย skill ไม่ติดด้วยมาเดี๋ยวเราตีนี้หน่อย เดี๋ยวเราตีนี้หน่อยโอ้โหแล้วย้อนมาแล้ว <laughs> ไม่กันกล้าตายไม่กล้าวิ่งไม่ทัน แล้วโดนไอ้คีล่าโซโล่ไปเลยเอ้ยช่างเถอะ เดี๋ยวเราตีไอ้มังกรไอ้ Dark Slayer มันหน้าตาเหมือนมังกรอะจริงไอ้ตัวนี้ก็มังกรตัวนั้นก็มังกร ถ้าไม่มีชื่อนี่คงจะเรียกมังกรสองตัวเลยแหละแต่เขาบอกว่ามังกรเพื่อนเอามังกรตัวไหนล่ะมังกรตัวบนมังกรตัวล่าง งงเหมือนกันนะอุ้ยไม่กันกล้าบอก มีการโซโล่สวนเมื่อกี้ไอ้ ติดพีคมั้งครับติดพีคก็เลยโดนไปเต็มๆเลยไม่ไอ้อะไรนะคีร่าก็ตายเหมือนกัน เดี๋ยวเรา อันนี้ต้องบอกว่าเราได้เปรียบเลยนะครับตอนนี้มียอนอยู่ทั้งตัวและเขาล้วงไม่ค่อยได้ด้วย เดี๋ยวผมจะซื้อก่อเกิดเลยนะครับ ความเดียวเอ้ยวันเดอร์บอกเลยว่าแรงบอกเลยว่าแรงโอ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย ออกก่อนออกก่อนออกก่อน รอทาชิออกมาพ่อรอทาชิออกมา ไม่ได้โอ้ยเดี๋ยว ทาชิป่าแรงเกิน แล้วก็มีไอ้ carry ยิงอ่ะสวย carry ก็ตายเหมือนกัน โชคดียอนบอกแล้วยอนแรงอ๋อ ไอเราเอาไอ้ Dark Slayer ไปป่วนไอ้ support เขาแล้วก็ป่าเขาเลยนะครับไอ้สองตัวนี้ก็เลยไม่ได้ร่วม fight เอาแล้วสรุปตายเลย จบได้นะเนี่ยทีมเราโหดเกิน ผมในสกอร์ตอนนี้ก็6-5-7นะ ตึงไปเปล่า ทีมเราก็โหดไป เลยมา support เนี่ยผมไม่กันใครแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันเลยยอนบอกโอ้โห ถ้าเขาล้วงเป็นนั้นเขาก็ล้วงเป็นแหละแต่เขาเข้าจังหวะผิด โอ้โหตีบ้านเลยจังหวะนี้ตีบ้านผมก็เลยบอกว่า ตีเลยเพื่อนตีเลยตอนนี้ก็15 นาทีแล้วถึงเวลาขึ้นบ้าน โอเคไป go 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 ซูมเปิดเปิดเปิดไม่ตายสรุปไม่ตายโอเค โอ้ยตายหมดเลยเนี่ยว่ะ ตายหมดเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไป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  โอ้โหสวย เขาตายหมดเลยยอนแรงจริงยอนแรงจริงเอ้า ใครตายเนี่ย ไม่มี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 เนาะ แล้วก็ถอยต่อเขาก่อนใช่ผมชอบแทงเบ้าไปจังหวะนี้เนี่ย กระตุกไหม <laughs> โทษกระตุก <laughs> ตัวกระตุกเยอะเกินอ่ะ เอ้า ไม่ยังกล้าติดพีคแล้ว อันนี้ตายเลย โยนบอกแล้วโยนแรงจัด ตีบ้านโอ้ไม่ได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 ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะตายเอง ย้อนอย่าอย่าอย่าอันนี้ผมยืนรอเขามาตีเหมือนกันครับย้อนไปโดนป้อมตีทีนึง ช่างครับผมก็เลย slow ไป ถึงไม่ตายแต่ก็เกือบตายโอ้ยีน่า flicker ไปแล้วช่างเถอะ ไปตามคาบ้านเลยดูดิยีน่าไปตามคาบ้านเลยแล้วสรุป เขาตายคาบ้านเลยผมบอกว่าคนจริงตีบ้านคนจริงตีบ้าน carry ตั้งป้อมแล้วช่างเถอะคนจริงตีบ้านคนจริงตีบ้านบ้างแล้วโอเคจบเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันเลยว่ามันเป็นยังไงเกมนี้จะบอกว่า อะไรก็ไม่รู้ฆ่าไปฆ่ามาสรุปชนะเฉย ผมเพิ่งคอน4 ดาวเองนะตกตกล่วงๆอยู่ได้โอ้โหขึ้นไป5 ดาวสักทีโอเค โอ้ยไม่ไหวเลยผมไปกดกับตี้40 ดาวเยอะเกินผมก็เลยร่วงหมดเลย ตี้เขาก็ตี้เม็ดเหมือนกันนะ3 ตัว3คนตี้เม็ดด้วยโอเคไม่ได้ตี้เม็ดหรอก3 คนเองโอเคเดี๋ยวเรา อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย